เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ
พอนะคะ
เอ้ยมีแหวนเปล่าเนี่ยคุกเข่าหน้าผู้หญิงอะ <laughs>
<chuckles>
อย่าถามยากนะ <chuckles>
อ่ะพี่แอนคะทุกวันนี้อายุเยอะขึ้นเท่าไหร่แต่ก็ยังแซ่บสวยแซ่บยืนหนึ่งเหมือนเดิมค่ะหลายๆคนยกตำแหน่งนี้ให้ยังไงบ้างคะพี่
ค่ะ <chuckles> ก็อายุมากขึ้นนะคะเราก็ต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินเราต้องระมัดระวังก็คือดูแลตัวเองพยายามที่จะแบบว่าออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือดื่มน้ำแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นบางทีอาหารที่เราชอบที่อร่อยๆเราก็ต้องแบบว่าพักพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่า
เว้น <chuckles>
ทิ้งไปเลยไม่ทานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่สำคัญที่สุดคือพอเราอายุเยอะเนี่ยร่างกายเรามักจะแบบว่าดูดซึมแบบว่าสารอาหารต่างๆที่เรารับประทานไปเองเนี่ยไม่ได้100%เหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ต้องมีตัวช่วยค่ะก็แอนก็เลยเลือก Violin มา ช่วยดูแลสุขภาพของแอนให้แบบว่าแข็งแรงแล้วก็มีพลังเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต้องเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงพออายุมากขึ้นแล้วเราก็ต้องเป็นผู้หญิงที่มีสุขภาพด้วยแล้วก็ดีขึ้นด้วยแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีคุณภาพค่ะ
อะฮะแต่หุ่นก็ใส่ชุดว่ายน้ำก็ยัง
เซ็กซี่
เซ็กซี่
อวดหุ่นเป๊ะเหมือนเดิม
ยังไงคะ
ค่ะยังไงคะก็พี่ไปทะเลพี่ก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
มันต้องมีดูแลหุ่นเป็นพิเศษไหมคะว่าแบบแต่ละครั้งคือมันมีความแซ่บตลอด
<chuckles> ก็มีเหมือนกันค่ะก็แบบว่าช่วงนั้นก็จะอาจแบบว่าคุมอาหารหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อะฮะตอนแรกแอบไม่มั่นใจไหมคะถ้าเกิดใส่ชุดว่ายน้ำหรือมั่นใจ100%มากที่วันนั้นโชว์หุ่นเลย
ก็มั่นใจไม่มั่นใจบ้างเราก็ต้องใส่ไปก่อนค่ะมั่นใจพลังมาจากภายในค่ะความมั่นใจก็มาจากภายในเช่นเดียวกันค่ะอืม
อะฮะได้ดูกระแสไหมครับว่าแฟนๆเข้ามาชมเยอะ
ไม่กล้าดูค่ะ
มาก ทำไมคะ <chuckles> เขินเหรอ
<laughs> มีชม มีชมบ้างหรือว่าแบบก็แล้วแต่อันนี้เราก็ถือว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีเราก็อาจจะ
อะฮะ
มีผิดพลาดไปบ้างอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ส่วนใหญ่คนก็จะชอบใช่ไหมคะเพราะว่าหลายคนก็เข้ามาชมอะไรอย่างเงี้ยพี่แอนว่าเฮ้ยหุ่นดีมากอะไรอย่างเงี้ยพี่แอน
โอ้โฮ ก็ต้องขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าปีนี้ก็ขาข้างหนึ่งย่างเข้าไปเลข5แล้ว
อา
อืม <chuckles>
อย่างล่าสุดก็มีแบบถ่ายรูปกับฟองสบู่ในอ่างอันนี้แซ่บมากค่ะยังไงคะ
อีก นี่ <laughs> คือว่าไปเปิดเจอหนังสือสมัยก่อนเคยถ่าย
นับวันยิ่งแซ่บขึ้นกว่าเดิม
image ไว้เมื่อตอนสาวๆเนาะอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ก็เลยแบบว่าย้อนรำลึกนิดหนึ่ง <chuckles> ค่ะ
อะฮะ
เวลาถ่ายอย่างงี้พี่แอนแบบมีดู
ก็เลยลอง
reference เพิ่มอะไรอีกไหมคะจากหนังสือเก่าๆอะไรเงี้ย
ไม่คือเดี๋ยวนี้พอเราก็ไม่ได้ดูแต่เดี๋ยวนี้พอเป็นแบบมีไอจีมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันโลกก็เร็วรวดเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบคนแบบเอาหนังสือเก่าๆมาโพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเฮ้ยนี่เรานี่นาอะไรอย่างงี้อืม
อะฮะ
ซึ่งทริปซิมิลันล่าสุดอะค่ะไปกับน้องนนนี่ด้วยก็คือแซ่บคู่แม่ลูกเลย
ครอบครัวก็ไปครอบครัวแล้วก็เพื่อนด้วยค่ะ Friend and Family ก็ไปเที่ยวกันชวนกันไปเที่ยวที่ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆคือน้องก็ลดน้ำหนักไปเยอะพออยู่ที่เมืองไทยบอกแม่ที่เมืองไทยมีแต่ผู้หญิงตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย
แล้วน้องแบบ
ก็ ลดไป10กว่าโลเหมือนกันค่ะ
อืมทำวิธีอะไรคะซีเรียสไหม
10 อ๋อก็แม่ไม่ทำกับข้าวที่บ้านเลยค่ะ
<laughs>
ก็ไม่ให้กินเลย
อืม
ก็พักกันทานอย่างเช่นมื้อเย็นก็ลดลงแล้วก็อาหารให้เป็นไฟเบอร์เยอะขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหิวก็ให้ทานน้ำดื่มเป็นแบบน้ำปานะเป็นพระไป
อืมแล้วตอนนี้น้ำหนักตอนนี้ก็คืออยู่ตัวแล้ว
<laughs> ลดลงไป10ไม่แน่ใจว่า12หรือ15พี่ไม่แน่ใจค่ะ
โอ้ กี่เดือนคะพี่แอน
ก็หลายเดือนอยู่นะตั้งแต่มาเขาก็ค่อยๆพยายามแต่จริงจังจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ2เดือน3เดือนเอง
อื
อะฮะพี่แอนสร้างความมั่นใจให้ตัวเองยังไงเพราะหลายๆคนถ้าเกิดอายุไล่เลี่ยกันเขาจะไม่กล้าที่จะโชว์หุ่นโชว์อะไรแล้วอย่างเงี้ย
ม
คือจริงๆแล้วแอนมองว่าผู้หญิงทุกคนก็มีความสวยที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเรามั่นใจคือเราก็ไม่จำเป็นต้องคือมอง positive ของตัวเองอะอย่าไปมองทางด้านลบว่าแบบว่าเฮ้ยฉันไม่ดีตรงนี้ใหญ่ตรงนั้นเล็กอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือแบบทุกอย่างพอเราออกมามันก็คือตัวเรานั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนมองว่าอย่างนั้นนะคะก็อยากจะให้ทุกคนคิดว่าโอ้โฮไม่ใช่ว่าแบบว่าเรา50แล้วเราไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบใส่ชุดว่ายน้ำเที่ยวทะเลเราไม่มี <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องอยู่รวมกันกับในสังคมไปเที่ยวกับลูกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้มองข้ามตรงนั้นไป
จะมีอีกเรื่อยๆเลยไหม
อา
ก็ไม่ขนาดนั้น
<laughs> หรือมีแบบถ่าย
มันก็เป็นวาระไป
เผื่อแบบมีแบบ magazine นัดติดต่อมาถ่ายแบบขึ้นปกอะไรอย่างงี้มี
<laughs> เดี๋ยวนี้ยังมี magazine อยู่ใช่ไหม
ยังมีเอาแบบออนไลน์
ออนไลน์ออนไลน์
เอาไปเปลี่ยนเป็นออนไลน์แทนนะคะ
<laughs> อืม
มีไหมคะ
ก็ไม่มีนะคะตอนนี้ไม่มีก็
แต่ถ้าเกิดมาคือก็ยินดี
ถ้าติดต่อมาก็ยินดีรับเนาะ
<chuckles>
ทีนี้ยินดีรับ <laughs> เขาตอบแทนเรียบร้อยแล้ว
ว่าเซ็กซี่รับ summer อะไรอย่างเงี้ยพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Summer ใช่ไหม่เดี๋ยวพี่ฟิตหุ่นคอยช่วงนี้ต้อง
ใช
sit up หน่อยค่ะ <laughs> ตั้งเมษาอีกนานนะ
ค่ะ
อืม
โควิดไปแล้วทุกอย่างจะแบบว่าปลอดภัยทุกอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ก็ดีใจที่แบบว่าได้เป็นหนึ่งใน
อ่า
Brand Ambassador ที่ Jkn เลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอบคุณคุณแอน Jkn ที่แบบว่า มองเห็นพลัง <chuckles> มองเห็นพลังหญิงอีกหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งเพราะตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะอาจจะถ่ายมาไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าแบบโควิดเริ่มต้นแต่ว่าก็ในทุกคนก็ มากันเยอะอยู่ <chuckles>
พี่แอนอย่างเซ็กซี่บ่อยๆอย่างนี้สามีมีแบบว่า ห้ามปรามอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
มีห่วงบ้างไหมอืม
ห่วงเรื่องอะไรอะก็รักเขาคนเดียวอยู่เขาก็รู้
หรือว่าสามีชอบด้วยหรือเปล่าที่เราเป็นแบบนี้
<laughs> ฮะ
เออเขา
หรือ
อะไรนะ
ก็ชอบใช่ไหม
ว่าสามีชอบหรือเปล่าที่เราเป็นแบบ
เราก็เป็นแบบนี้เป็นยังไงอะ
หมายถึงว่า
เซ็กซี่
ไม่เซ็กซี่
เซ็กซี่
เซ็กซี่ไ
ไงเผื่อแบบ
ตลอดกาล
ง
ห่วงอะไรอย่าง
อะไรอย่าง
ไม่หรอก
เงี้ย
นี้
ค่ะก็ทำชีวิตให้มันมีความสุขในทุกๆวันเนอะเราก็ไม่รู้วันนี้เราทำอยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยกันให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเราก็ไม่รู้ว่าแบบพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะคะอันเหมาะ
หรือนี่คือ หรือนี่คือวิธีมัดใจ
วิธีมัดใจอ่ะ โอ้โหไม่ถามแล้วเขาต้องมัดใจพี่บ้างไหมอ่ะอ๋อ
อ เออแล้วอย่างเขามัดใจเรายังไง
<laughs> มัดใจเรายังไง <laughs> ไม่หรอกค่ะจริงๆต่างคนต่างให้เกียรติกันแล้วก็ทุกคนก็พอโตขึ้นเราก็ วุฒิภาวะการใช้ชีวิตมันก็เยอะขึ้นเนาะเราก็มองเห็นว่าจริงๆแล้วอะไรที่แบบว่าเป็นความสุขเราก็ทำทุกวันให้มันดี Ann คิดว่าอย่างนี้มากกว่านะคะแล้วเขาก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายอันนี้เป็นสิ่งที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่เสมอนะ
โอเคค่ะ
<laughs>
ถ่ายรูปเลยค่ะ
ใส่อยู่ตลอด ไม่ฝากใจพี่ด้วยเกรงใจโรสเขา โรสโรส ตรงไหนเลยโรสต้องถ่ายรูปใช่ไหม ไปช่วยโรสถือให้หน่อย
<laughs>
แล้วพี่เอมีเสียง